สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสี่โชโบเช
สี่โชโป เช
เหมือนเดิมนะครับผมที่ผ่านมา
ครับผม
เช่นเดียวกับวันนี้
ค่ะ
เปลี่ยนแว่นมาด้วยครับผม
ถอยแว่นมาใหม
แว่นใหม่ครับผมเมื่อ
่
ทำไมถึงเป็นแว่นใหม่
วาน อะไรฮะ
ทำไมถึงเป็นแว่นใหม่
แว่นใหม่ก็เพราะว่าแว่น ใหม่ซื้อเมื่อวานนี้ ได้พูดถึงเรื่องอะไรล่ะ
ไหนบอกกราฟพุ่ง
อะไร
ครับไหนบอกครับ
ไหนบอกกราฟพุ่งไง
กราฟพุ่งมาทำไมใส่แว่นเก่า
อ๋ออันนี้เป็นแว่นยี่ห้อใหม่เล
เลย
แบเลหลังแฮ่ เอาไปก่อนดิอย่าไปทำหน้าตื้อดิเอาไปก่อน
แว่นเลเนี่ย นิ้วแว่นเลแมคโดนัลล์
อ่า
ไม่น่าขยี้
อุ้ย
หรือเป็นแว่นเลเชิญยิ้ม
เฮ้ยรู้จักเลเชิญยิ้มเหรอ
พี่จะเล
น้องอโนตนะ
น้องอโนต
ครับผม
อ่ะก็เรียกว่าเข้าสู่รายการกันเลยดีกว่านะฮะ
ทำไมตัดผมงี้เนี่ย
อ้าวแล้วมันก็ทรงนี้ตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ทรงอะไรอ่ะ
ทรงบ๊อบ
อ๋อทรงบ๊อบบ๊อบอะไร
ไม่รู้อย่าขยี้ใจ อ่ะเริ่มแต่แบบว่าข้ามอย่างนี้นะ
อ่ะเอาเหอะเข้าเรื่องโฆษณาดีกว่า
ใช่ครับพี่
คือบ้านเราเนี่ยโฆษณาก็เยอะเดี๋ยวนี้เก่งๆแบบครีเอทีฟอะไรก็เยอะแยะแต่ว่า
โอ้ยนี่ต่างชาติมาทำเมืองไทยเยอะแยะนะ
นี่ไง
โฆษณา
ถูกดี
ถูกและดี
โฆษณาที่ยังเป็นตำนานอยู่ตอนนี้ก็ ต้อมรถเป็นไรอ่ะเครื่องเสียสตาร์ทไม่ติด ทำไมไม่ใช้เดเกลล่ะเพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
นี่ยังเป็นตำนานอยู่ได้รับรางวัลไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผม
มันคือแบบเป็นโฆษณาที่ดิบๆแต่ไม่อะไรเลยแต่ว่าคนจำเนาะสโลแกนนะ
แล้วก็มีโฆษณาที่เป็นหมา
อันหนึ่ง
อะไร
ถ้าพูดถึงนี้ต้องมีอันหนึ่งเด็กๆวิ่งมาปุ๊บล้ม แผลสด
ห้าม
โอ้โห
แผลเปื่อย
แผลไฟไหม้ ผิวหนังอักเสบ
น้ำร้อนลวก
ป้า
ถ้าคุณไม่รู้จะทำไงคุณก็ใช้ยาสีฟันทา
เรียกบ้าเลยโทน้ำ
เจ้าของเดียวกับเย็นเต็ก
โฆษณาให้เต็มๆเลย
ไอถ้าคุณไอเจ็บคอไอไอไม่รู้จะทำไงถ้าคุณไอมากคุณก็อย่าไอ
อะไรพี่เขาวันนี้กราฟพุ่งไงกราฟพุ่งไหมกราฟพุ่งไหม
ผมเคยฟัง
อย่าไอ
นึกว่ายาน้ำไอตาเสือดาว แต่โฆษณานี้ก็จำได้ไหมอิมร้องดนตรีนี้ตื้อดืดึนตึนตื้อดือดือดึงตื้อดึงตื้อ
ไอติมบอล
ตุ้ย
บ้าแล้วโกเต็ก
ไก่ย่าง
อันนี้ อะไรวะ
อะไร
ตัวตระกูลผมแต่บางบันยามยามสายยามดวงตะวันเรียงลงจะเดินทางเยื้องย่างไปไหนเป็นต้องใช้จุดใต้จุดโค้ง วันให้จับตึกจุดใต้ที่จะมีไข่โคอาจจะอายไอ้หน้าโคต้องหาตรงผมนี่โง่บางโคที่วันต้องทันสมัยเมื่อผมต้องไปจากไฟกล กบสวิง
เหนื่อยอ่ะ
ใครเอาอีห้านี้ไปลง
นี่โฆษณาอะไรอ่ะโฆษณาอะไรอ่ะ
ฮะ ถ่านไฟฉายตากบทำในเมืองไทยเงินหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยเพราะฉะนั้นผมชอบถ่านไฟฉายตากบชอบเล่น
โอ้โหทันเหรอ
อ๋อ
ทันหรือเปล่า
ไพ่กบชอบพม่าแทงกบแล้วก็ชอบกินกบ
ทันหรือเปล่า
โอ้โหใส่เป็นชุดเลยอ่ะ
ทันหรือเปล่า
ทันอันนี้เคยฟังโถพี่โจอี้
ไม่ใช่ตากบอ่ะโคตรนานเลยนะ
พี่โจเขาร้อง
นานมาก
มีตาไก่ตากบตาอีกก็ไม่รู้อ่ะ
นานมาก เออ
โอ้โคตรนานไม่ทันอ่ะ
เออ
ดี
ว่าแต่วันนี้คือโฆษณาพวกนี้ใช่ไหมครับพี่
เกิดมาเจออัครายอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
โฆษณาจะมาบอกนะครับ
เนี่ยเราคุยกันอยู่ตั้งนานไม่ใช่เหรอพี่นี่เราคุยเราไล่นี่ร้องเป็นเพลงเลยนะ
ท่านอาจจะบอกว่า
ไม่ใช่
อันนี้
นี่ร้องเป็นเพลงมาตั้งนานไม่ใช่สักอันเลย
เราถ่ายไว้สองอย่างท่านผู้ชมได้ชมมีทั้งโฆษณาและโคตรรำคาญพวกเรา
โอเคครับ
ได้เป็นอย่างหลัง
หน้าครับผม
ครับผม
จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโฆษณาเยอะแต่ว่ามีหนึ่งโฆษณาหนึ่งประเภทที่ประเทศไทยยังทำไม่ได้
ครับ นั่นคือ
ก็
นั่นคือโฆษณาที่ไปกัดจิกสินค้ายี่ห้ออื่นเขาเ
อ๋
อ๋อนี่
ป็นคู่แข่งกันเนี่ยแล้วไป
มาไม่ได้เลย
อ
แบบไปมีภาพของคนอื่นแล้วแบบเหมือนด่าเหมือนจิกเขาอย่างเงี้ย
เคยมีอย่างนี้
เอาบ้าเอายังไง
เคยมีโฆษณาขนมคนไทยเคยทำ
อะไรอ่ะ
ทั้งกัดทั้งจิกมันฉีกล่วงเต็มเลย
อะไรอ่ะ
ก็โฆษณาขนมไง
อ๋อแล้วยังไงอ่ะ
อย่างสมมติฝรั่งอ่ะ5 4 3 action กัดจิกฉีกกัดก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กัดจิกหมายความว่าไปกัดแบบว่ากระแนะกระแหนไม่ใช่หมายความว่ากัดถุงกัดอะไรอย่าง
กันแน่กันแหน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
นี้ เพื่อนโอเคใช่ไหม
โอเค
เพื่อนไม่ได้อดนอนใช่ไหม
ไม่ โอเคเพื่อนโอเคค่ะต่อ
นี่มิวทำพิษอีกแล้วมั้ยเนี่ย
นั่นแหละแต่เมืองนอกเนี่ยเขาแบบว่ามีการกัดจิกกันแบบนี้ตลอดเวลา
ครับ
อย่างนั้นเลย
ไปดูเลยกว่าตัวอย่างแรกครับ dtac กับ One Two Call
โอ้โห
เฮ้ย
นี่คือเอาที่เมืองนอกก็มีอันนี้แท็กวันทุกคอ
ไปดูครับ เมืองนอกก็มี
อ๋อเหรอ
ดูเลยนี่
อันนี้ของประเทศอะไรฮะ
น่าจะเป็นของประเทศ ดูสิครับ
ของ
จีนน่ะ
ของไทยนี่หว่า
อะไรนี่โคกิจิด้วยในของไทยล่ะ
ที่ไหนก็ภาษาไทย
อ๋ออันนี้ก็เป็นการได้ค่าโทร
อ่า
จากแฮปปี้
โอเค
ต่อไปครับ
อันนี้ตะกี้ดีแท็กนะ
โอเค
ต่อไปนี่เป็นของ
One Two Call
อ๋อล้อเลียนยิ้มไงรูปยิ้ม
ฮะ
มีนิดนึงมีนิดนึง
เออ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 
ที่อิงฉลาดถือว่าฉลาดบ้านเราถือว่าหลบเลี่ยงได้ใช่ดี
อ๋อเออว่ะเนาะ
อ่า
ไม่ต้องบอกราคาคืออันนี้ยิ่งชัดเลยนะราคาพอกันเนี่ย
เออ
เออ
ไอ้ยิ้มไม่เท่าไหร่นะถ้าเรา
เออ
ไอ้ขยี้ข้างหลังไง
นี่ แต่คนไทยถ้าดูแล้วอาจจะดูผ่านๆไงนึกออกป่ะ
เออ
แต่พวกเราดูแล้วเราตั้งประเด็นกันไว้แล้วเราดูไงเราก็เลยรู้ว่า
เรา
นะ
อันนี้เป็นของไทยเบา
อุ๊ย ยิ้มมันยิ้มอย่างนี้นะ
จับ
ๆไปดูต่อ
เออ
BlackBerry กับ iPhone
อ้าวโธ
เฮ้ยอันนี้
คู่แข่งกันเลยคู่
น่าดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แข่งอันนี้คู่แข่ง
บ้านเราไม่มีทางแน่นอนที่จะเห็นโฆษณาเขาไอ้นี่แน่นอน
นะ
ดูครับ อันนี้เป็นของ
Apple
BlackBerry ก่อนนะฮะ
โอ้โห
Apple ถูกยิงครับ
โหนี่กระจุยเลยเนี่ย
ถูกยิงโดย
อ๋อ ลูกเบอร์รี่
โอ้
ลูกบอลลี่
โห เฮ้ยเจ๋งว่ะใครคิดวะ
ยิงทะลุไอเปิ้ลเหรอ
คือไม่ต้องพูดอะไรกันมากคือต่างคนต่างดูกันแล้วพร้อมที่จะต่อยกันได้เลย
เข้าใจ
แล้วมาดู ทางด้านของ iPhone เขาก็มาแก้ตัว
เฮ้ยคิด
นี่แอปเปิ้ลเหมือนกัน โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งอะของประเทศอะไรอะเจ๋งนะ
อะไร
เจ๋งเจ๋ง
ของประเทศนอก
อ่ะ
เฮ้ยเลิศนะ
ของประเทศนอกเฮ้ยเลย
เฮ้ยมันเลิศ
ไม่ต่อเลย
มันเลิศตรงที่เฮ้ยมันคิดกันอย่างนี้เหรอ
เจ๋งดีว่ะ
ผมอยากรู้ว่าจะมีอะไรต่อจากนั้นถ้าจะมีมันน่าจะมีอะไรต่อจากนั้น
เออ มันต้องไปต่อเนื่อง
ผมว่าน่าจะเป็น
ไม่เป็นผมว่าผมจะต้องรอสวนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนสวนซ้ำเข้าใจความหมายป่ะ
Apple หรือว่าแบล็คเบอรี่ ครับ
นะต้องเตรียม
เจ๋ง
อาจจะเป็นลูกเบอร์รี่กับ Apple วางข้างกันแล้วมีขี้เคลี้ยงมา
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
ไม่รู้ค่ายไหน
จากค่ายอาเยลโล่โฟน
อย่าเรียกว่าผลเว้ย
อ่ะ ต่อมาครับนะฮะมาดูครับ Apple นี่ถูกกัดเยอะมากครับ
อ้าว ได้
ครับผม
เพราะเขาคู่แข่งเยอะนะฮะซัมซุงครับก็มาร่วมวงด้วยฮะ
ครับ
อ้าว
เอาไปดูซิ
โดนแกล้งโดนลวง
ซัมซุงไปกัดเขาครับดูครับ
ที่อะไรออสเตรเลียอ่านไม่ทัน
ออสเตรียป่ะ
6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงก่อนหน้านี้
แปลว่าอะไรวะ
คืออันนี้เป็นการเข้าแถวรอซื้อ Apple
ซื้อ
อ๋อ
เป็นการเข้าแถวรอซื้อ
iPhone
เฮ้ย
iPhone แล้วคนนี้เขาเอาซัมซุงมาโยนให้
แล้วเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะที่อเมริกาต่อคิวเนี่ย
แล้วก็ประสิทธิภาพเท่ากันทุกอย่างเหมือนกัน นี่ไง
นี่ไง
ถูกกว่าด้วย
ใช่ Galaxy S2
นี่ไง
แต่อันนี้ทำยังทำไม่ค่อยลง
โอ้ย
นี่เขามากัดเขา
ได้
อันนี้ทำไม่ค่อยลงทำแบบเบาๆนะ
มากัด
ต้อง Apple ต้องป้องกันตัวเองแล้วแหละ
นะ
ต่อมาครับมาที่เรื่องของมอเตอร์ไซค์กันบ้าง
มอเตอร์ไซค์
เอา
นะครับผม
ทำไม
มอเตอร์ไซค์เลย
เรียกว่ามียี่ห้อต่างๆมากมายครับ
อ่ะ เพียบอะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มาดูครับยามาฮ่าครับไปกัดกับฮอนด้าครับ
อ้าว
เราฟัง
เป็นโฆษณา
ตุ๊กตากะตะกะกอตา
อันนี้โฆษณายามาฮ่านะฮะ
อิมรู้ละประเทศอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แขกเปล่า
โอ้โห
โอ้มันแรงจริงอ่ะ มันแรงมากอ่ะ
นี่ครับ ที่ล่วงเมื่อกี้ลงมารู้สึกจะเป็นชิ้นส่วนของ นะฮะ
อ๋อ
ชิ้นส่วนของอะไร
โอ้โห
น่าเป็น
ของ
ภาษา
ชิ้นส่วนของ
อีกตุ
น่าจะเป็น
หุ่น
นี่ไง
ของมอ
ยนต์ป่ะ
น่าจะเป็น
อะไรของมอเตอร์ไซค์อีกยี่ห้อหนึ่งไง
มอเตอร์ไซค์อ่ะ รออีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งรูปทรงมันก็คงจะบ่งบอกว่า
มอไซค์อะไรอย่างเงี้ย เป็น
ใช่
เป็นยี่ห้อนั้นแหละ
อ๋อ
น่าเป็นภาษาอินโดนะครับเมื่อกี้
ครับผม
นะ
ไม่รู้ภาษาอะไรนะฮะ
โอ้โหยามาฮ่าแรงอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ก็อย่างนี้เลยนะ
ยังอยู่ที่ค่ายรถครับ
ที่จริงเมืองไทยน่าจะเอาบ้างนะ
ครับ
ยังอยู่ที่ค่ายรถฮะต่อไปก็เป็นฮุนไดครับ
ครับ ครับ
ฮุนได
นะฮะฮุนไดครับ
โอ
แต่เมืองไทยไม่เคยเห็นโฆษณาฮุนไดนะ
้
เออใช่ไม่มี
น้อย
ไม่มี
ไม่มี
จริงๆ
โฆษณารถฮุนไดเลย
อันนี้รู้สึกจะชุบรถชุบสีอยู่นะครับขั้นตอนการโอ้โห
ฮุนไดเขาไปกัดรถหรูนะครับลองดูว่ากัดอะไรนะฮะ
โหนี่คือบอกวิธีการแบบว่าสร้างรถคันนี้ขึ้นมา
เขาบอกว่าสีของเขาทำ14 ขั้นตอนครับ
ครับ
อลังการอ่ะ
ครับ
ดีกว่าเบนซ์น่ะเขาบอกดีกว่าเบนซ์
โอ้โหเขียนเลยเขียนตัวเลขเลยเมื่อกี้เขียนตัวเลขเลย
โอ้ยได้เลย หรือ
ขอดูอีกทีฮะ
เขียนตัวเลข Mercedes เมื่อกี้เห็น CL 500 อะไรสักอย่างใช่ปะ
ก็ใช่ไง หรือว่ามันคือเดียวกันมันถึงกัดกันเล่น
โอ้บ้าเหรอเรือบ้า
ว่า
หรือว่าคือเดียวกัน
เลยดูกัน เขาบอกเขาทำ14 ขั้นตอนดีกว่าเบนซ์ครับ
อู้ขนาดนี้
นี่ไงเดี๋ยวคุณภาพ้เท่ากับเบนซ์
โอ เมอร์เซเดส
550เนี่ย
นี่เขาบอกเล
ต้อง
โอ้โ
ย
กล้าเลยนะ
ห
แต่ถาม
ประกาศกล้าเลยสู้กันดิเอาดิ
แต่
เปิดศึกนี้แหละ
ดีกว่าสีแล้วคุณดู
ยังมีอีกครับ
มีอีกเหรอเอ้ยนี่
ครับ
นะฮะไปดูครับ BM กับ Audi นะครับคือเขายินดีกับ
เอาเถอะ
Audi ว่าเป็นแชมป์รถอเมริกาใต้ครับ
ครับ
แต่ว่า BM เนี่ยเป็นแชมป์โลก
โอ้โห
เขาบอกเขาส่งมาอย่างนี้เขาส่งมาอย่างนี้นะฮะ
ชนะกว่า
อ๋อ
เหนือกว่า
Audi ก็เลยออกมาตอบกลับครับบอกว่ายินดีกับ
ครับ
BM ด้วยเป็นแชมป์โลก
อ่า
จาก Audi ผู้เป็นแชมป์การขับรถตลอด 24 ชั่วโมง 6 สมัยติดต่อกัน
โอ
อ่าโอ้
้
ก็เกทับ
โห
มีกา
ไปอีก
โอเคครับคุณบิ๊ก
รันตีมีการันตี
ส่วนซูบารุครับก็เห็นเขาตีกันก็ไม่น้อยหน้าครับ
ครับผม
ครับ
ก็ออกมาบอกว่าก็ดีนะทั้ง BM และ Audi จากซูบารุแชมป์รถที่สวยที่สุดระดับนานาชาติ
จ้ะ
อ่า
นี่ก็ป้ายไปอีก
คือเอาของมาอวดกัน
อ่า
สุดท้ายครับเบนเล่ก็เลยออกมาแบบว่าไม่พูดอะไรแต่ก็บอกว่า
ครับ ครับ
เฮ้ยมันชูอันนี้ดิ
ชูไอเล็บไก่มา
เบนเล่ ก็บอก เด็กน้อยเอ้ยเถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญนี่
เน
เบนเล่ก็ออก
่
มาจากเหนือ
บอกงี้
เน
เหนือ
นะฮะก็เถียงกันไป
่ แบ่งกันไปสิรถคุณ
นะครับและสุดท้ายครับยังมีออกมาอีกครับ
ครับผม
ว่า
ยันมานะครับ
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยยันมากมันไม่เกี่ยวกันเลยนะ
แต่ยันมาก แต่ยันมาก
ยันมาไม่เกี่ยว
ยันมาไทย
มัน
ยันมาไม่เกี่ยว
นาเหรอ
ภาษาคล้ายๆรถอีแตนอะไรสักอย่างนี่ใช่ไหม
ยันมาไม่เกี่ยวนะฮะยันมาไม่เกี่ยว
ยัน
ไม่
ไม่เกี่ยว
มายัง
เกี่ยวครับยันมากบ้านเราไม่เกี่ยว
ยันมาจ่อพูดบ้าอะไรล่ะ
มายังดังในเมือง
ยัน
เดี๋ยว
ไทย
มาบอก
ก็มาเดี๋ยวมีมิตร
ยันมาพูดครับ
พูดว่า
ว่า
พวกมึงไถนาได้หรือเปล่า เอาเด้
ของเมืองไทยไทยนา
ไถนาไม่พอขับบนถนนได้ด้วย
ดู
สุดยอด
ยันมาเก่งมากเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวก็ยันหน้าให้ มันเกี่ยวอะไรกัน
กลับมาต่อ
ครับผม
ครับมาว่าที่เรื่องอาหารสักเล็กน้อยนะฮะ
ครับ
เบอร์เกอร์คิงกับแมคโดนัลล์เนี่ยเขาเป็นเรียกได้ว่าคู่แข่งกันเลย
โอ้ ย
แต่
เบอร์เกอร์
นะครับแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเบอร์เกอร์คิงเนี่ยมาก่อนนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ฮะใช่
เบอร์คิงมาก่อนแมคโดนัลล์นะครับ
บ้านเราด้วยนะทั้งบ้านเราด้วยนะ
ใช่
เก่าแก่กว่านะฮะ
ต้อง
ครับ
ก็มาดูกันครับคลิปนี้ฮะ
ครับ เป็น
เป็นคลิปนะฮะ
โอ้
ของเบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิง
มาเขาใหญ่นะครับ
เก่ามากเก่าแก่เลยอ่ะ
เห็นไหมฮะ
เจ็บปวดอ่ะอันนี้เจ็บปวด
นี่ไม่ต้องพูดอะไรกันบ้างคือ
ครับ
พรีเซนเตอร์ที่นั่งไขว่ห้างอยู่หน้าแม็กเนี่ย
ครับผม
เออ
ตัวแมคโดนัลล์เองเนี่ยยังต้อง
ยังมาซื้อ
คุมผ้าแล้วก็แบบว่าแอบมาซื้อเบอร์เกอร์คิงเลวมากครับวันนี้
มาซื้อ โหดมากอ่ะ
เลวมากครับ
แต่ปลอมทั้งทีปลอมให้รู้
สุดๆอ่ะ
แต่เราไม่ใช้วิธีหันหน้า
หันหลัง
หันหลังให้
โอ้นี่แสบมากอ่ะ
มันก็สนุกดีนะ
ก็แสดงว่าเบอร์เกอร์คิงแสดงว่าแมคโดนัลล์หมดใช่ไหมฮะ
นี่
ฮะ
แล้วซื้อ โถ่บ้าอร่อยกว่า นะครับก็ดูกันไปฮะ
วิธีการทำ
โอ้โห โอ้โห ดูครับสดๆนะครับ
กว่าจะออกเป็นเบอร์เกอร์แต่ละอันได้ครับ
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อเปลี่ยนป้ายให้เป็นเบอร์เกอร์คิงนะครับ
เบอร์เกอร์อุ้ยมันทำอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้นี่ชัดเจนไปนะ
เห็นเลยนี่เห็นเลย
อ๋อ อันนี้มันเต็มไปว่ะ
ก็ประมาณว่า
ประมาณว่าคุณภาพแบบนี้อร่อยขนาดนี้ไม่ใช่อันนี้แล้วล่ะ
เบอร์เกอร์จริงๆต้องประมาณนี้
ต้องอันนี้
โอ้แต่มันเล่นแรงนะมันทำอย่างนี้นะ
โอ้โหโหดโหด
และสุดท้ายครับต้องยกให้
เออ
ครับ
เป็นการกัดแบบว่าระดับโลกเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับผมระหว่างศึกน้ำดำครับโค้กกับเป๊ปซี่
ครบ
โอ้
ครับมาดูฮะ
เขาสู้มาตลอดครับ โอ้อันนี้ผมดูตั้งแต่ตอนเรียนเลย
ดอ
ใช่อันนี้อาจารย์
อันนี้อันคลาสสิกอันคลาสสิกเป็นเด็กหิวน้ำครับมากดตู้ครับปั๊บออกมาครับอ๋อเป็นโค้กครับ
เขาสอนผมอยู่กัน ครับ อ๋อโค้กครับเอาวางไว้
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาเผื่อเพื่อนไง
อ๋อเผื่อเพื่อนเหรอ
เผื่อเพื่อนเรากิน
กดโค้กอีกอันหนึ่งครับเป็นสองกระป๋องครับ
ครับ
นะครับอ้าว
อ้าว
เหยียบไหมอ่ะ
เพื่ออ๋อ
จะกินเป๊ปซี่
เขาไม่ถึงเพราะช้อยเป๊ปซี่อยู่สูง
โอ
แล้วก็ทิ้งโค้กไว้อย่างนั้นโอ้
โอ้โห
้
โห
โอ้ยอันนี้ขนลุกว่ะเฮ้ยนี่มัน
โห
ยอด
จี๊ดเลยจี๊ดเลยนะ
อันนี้ปทุมวันเลยเนี่ย
ครับ
อะไรอ่ะ
ล่าสุดละ
หยาม
โอ
ล่าสุดรู้ว่าเด็กคนนี้โดนทางเป๊ปซี่เก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
้
ก็
ผม
โดนอุ้ม
ครับผม
ครับผมโดนยิงตายหลังจาก2
ค่ะ
วันที่ on air โฆษณา
แขนจัดนะครับ
โอ้โห
โอ้ยไอเดียมันสุดยอดจริงนะ
แขนจัด
อ่าฮะ
แต่เมืองไทยไม่มีอย่างนี้นะ
แล้วทีนี้ โค้กทำไงอ่ะ
เขามีเอาคืนไหม
โค้กเมียวคืนไหมก็อย่างที่บอกครับเด็กคนนี้ก็ตอนนี้หายไปแล้วนะครับผมโค้กก็ไม่ทำอะไรมาก
ผมไม่รู้นะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือการเอาคืนจังหวะนี้หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมดูอ่ะมันจะมีที่โค้กเอาคืนเป๊ปซี่ก็คือเป็น
เออ เตะอะ เตะอะ
รู้สึกนักดนตรีที่ตาบอดครับสตีวี่วันเดอร์ป่ะที่เขาเล่นในนี่นะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วเขาอ่ะเล่นให้ทางเป๊ปซี่ก็บอกว่าเล่นเลยนะแล้วเดี๋ยวหยิบเป๊ปซี่มาดื่มแล้วก็บอกว่าเป๊ปซี่สุดยอดอะไรของเขาที่มันเป็นภาษาอังกฤษและอันนี้เขาก็เล่นเล่นเล่นเสร็จปุ๊บแต่ขวดอ่ะไปวางเป็นโค้กแต่ที่มันก็ตาบอดนะ
ใช่
อ๋อ
เขากินเข้าไปแล้วบอกเป๊ปซี่สุดยอดแต่กินโค้กอยู่
อ่า นั่นแหละ
อะไรอย่างนั้นก็กัดกันแค่นั้นแหละก็ทำกันขนาดนั้นนะ
อ๋อ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้จริงๆก็ว่ามันก็ดูมันดีนะมันดูให้น่าติดตามอ่ะ
ไม่แต่ว่าสังเกตแต่ที่สังเกตส่วนมากจะเป็นของยุโรปเท่านั้นเลยนะที่เขากล้าทำแบบนี้อันนี้คือของเป๊ปซี่แล้วเดี๋ยวมี
เออ
อ่ะ
ตัวนะครับ
ดูเป๊ปซี่ฮะ
มีเป๊ปซี่เต็มตัวเลย
อันนี้เป็นสมัยก่อนนะ
ก็เหมือนกับคนส่งรถเป็นคนส่งเป๊ปซี่กับคนส่งโค้ก
อ่า
อ๋อจับมือด้วยโอ้ พันธมิตรโอ้
คุยไปคุยกันมา
ก็คุยกันนะครับก็แลกเปลี่ยนนะครับแม่คนหนึงก็ทำงานอีกอย่างหนึ่งส่งโค้กไป ลองกินดูสิ กินโค้กแลกกันแน่แอบมองหน่อยเดี๋ยวใครมามองเราทำงานโค้กกินเป๊ปซี่
เออ
ดีดี
อ้าวไม่คืนฮะ
ไม่ยอมคืน โอ้โหละล้อกัน <laughs> โอ้โหสุดยอด
คือเป๊ปซี่ดีกว่า
โอ้
ถึงก็ต้องแบบว่าเฮ้ยฉันไม่กินโค้กนะฉันจะเอาเป๊ปซี่แทน
โอ้ โหโหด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 
น่ารักนะน่ารักนะ
เนี่ยส่วนมากจะเป็นยุโรปนะที่เขาจะกล้าทำแบบชัดเจนแบบ
โหด
เออ
นี้แต่ที่ว่าประเทศอื่นยังไม่น่าจะได้
ครับ
ไม่กล้าคือฟอง
เมืองไทยก็ลองสิครับผม
ทำไมครับผม
โอ้โหตีกันเละเทะ
ครับ
โดน
นะฮะจบไปครับสี่ชดจดจันครับ
ครับผม เป็นโฆษณานะที่
ครับ
ครับผม
กัดกันไปกัดกันมา
ครับผมอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานเขาเรียกว่าเรื่องน้ำย่อยครับผมเดี๋ยวช่วงต่อไปครับสนุกกว่านี้แน่ครับ
อ่า ครับผม
กับเซียนออโต้ครับ
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ